กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ ผม HotspringCat นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฟาร์ม อ่า Baddy Kid นะครับ โดย Baddy Kid นะครับผมจะเป็น deck อ่าเครื่องจักรล้วนครับ ก็ตัว Baddy Kid อ่ะไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่ครับผม ในการสู้ Baddy Kid ไม่ยาก เพียงแต่ความสามารถในการที่เราจะทำคะแนนเพื่อเก็บการ์ดจาก Baddy Kid นั้นค่อนข้างยากครับ เพราะว่า Baddy Kid นะครับผมเป็น deck ลงมาทอยเหรียญครับ จะมี Twin Barrel Dragon นะครับลงมาแล้วก็เลือกการ์ดเป้าใบสนามของเราหนึ่งใบ และจากนั้นทำการทอยครับ ถ้าเกิดออกหัวถ้าเกิดออกหัวได้กันสองใบอ่าสองเหรียญนะครับผมก็จะสามารถทำลายการ์ดใบนั้นได้เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเวลาเราจะฟาร์มขึ้นมาเนี่ย เราพอเปาปั๊มเป็นตัวใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ย แล้วก็โดน Twin Barrel เล็งยิงอะครับผมตายมันก็ ทำคะแนนไม่ได้ครับ ดังนั้นเลยค่อนข้างจะสู้ Baddy Kid นี่ต้องใช้เทคนิคนิดนึงครับเอาละครับผมอันนี้คือ deck ฟาร์มผมนะครับ ผมเลือกอ่า deck ทะเลนะครับผมเพราะว่า field ทะเลมีผลต่อสายเครื่องจักรครับ ดังนั้นก็ทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นครับ พระเอกของเราครับคือการ์ดใบนี้ครับ อ่าละครับการ์ดใบนี้ครับผมเอฟเฟกก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ทำ damage ให้กับอ่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับผมก็ damage จะเป็นสองเท่าครับ ก็คืออย่างเช่นการ์ดใบนี้นะครับผมโจมตีเข้าผู้เล่นโดยตรงนะครับ ก็จากพลังโจมตีแปดร้อยก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย ครับ ดังนั้น วิธี โจทย์ของเราก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้การ์ดใบนี้พลังโจมตีประมาณสัก ห้าพัน ขึ้นไปครับ จากนั้นมันก็จะกลายเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า damage ก็จะทำ over damage ได้ครับ เอาละครับผม ผมก็ใช้กะว่าจะเรียก ultimate เข้ามานะครับผม แล้วก็ใช้การ์ด Force นะครับดูดพลัง แล้วก็ ใช้ไดดารอสครับดูดพลังมาเหมือนกันครับ ใครไม่มีไดดารอสก็ไปใช้บูอายแทนแล้วกันนะครับ พลังก็โอเคครับพอๆกันครับ เอาละครับ ว่าละก็ลุยกันเลยครับ กุญแจผมเหลือแค่นี้นะครับผมดังนั้นผมจะสามารถรีวิวได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นจะพยายามทำให้ไม่พลาดครับ โอเคครับ ลุยกันเลยครับ เอ ไอ ของ Baddy Kid นะครับผมค่อนข้างจะ ออกแนวโรคจิตโรคจิตนิดนึงครับผมคือพี่แกจะไม่สนเลยพี่แกจะตีอย่างเดียวเลยครับไม่ว่าจะเป็นมอนตั้งป้องกันยังไงเนี่ยพี่แกก็จะตีบูไว้ก่อนเลยครับดังนั้นค่อนข้างจะแสบครับ มาปุ๊บก็ทอยเหรียญเลย อ่าครับเอฟเฟกต์ทำงานไหมอย่าโดนนะ โอเคพลาดรอดหนึ่งทีอีกทีลึกล่ะ รอดครับโอเคครับ จั่วครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรครับผม ลงไปเลยครับ battle ครับตีไปเลย อ่าครับ ตอนนี้ก็ตีเก็บไปเรื่อยๆเลยครับ ตีไปเลย ตีไปเลย ตีเคลียร์มอนไปเรื่อยๆครับ อ่าครับ ผมไม่ลงมอนเพิ่มครับ ก็ ความจริงจะลงได้แหละ แต่ใช่ไหมเลยครับผม แบทคิดไม่ค่อยมีอะไรครับ อ่าไดดารอสลงมาก็ โชว์ power เล่นครับ อ่าครับ ก็ลงไปแค่นั้นแหละครับ แบทคิดนะครับผม ถ้าเกิดหมอบการ์ดลงข้างหลังนี้ให้เดาไปได้เลยครับ ว่าเป็นการ์ดกับดักเพิ่มพลังโจมตีให้เป่าเครื่องจักร ห้าร้อย ครับ เกาะเมทัลใส่เครื่องจักรครับ และก็สามารถเคาน์เตอร์เวทได้หนึ่งครั้งครับ ดังนั้นก็ แค่นั้นแหละครับ ตีๆไปเลย อ่า การ์ดเกินครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ก็อาจจะไม่ใช้ก็ทิ้งไป อ่าครับ ก็ลงเจลลี่บีแมนเป็นใบก็แล้วกันครับ อ่า โอเคครับ ผ่านครับ อ่าครับ ก็อยู่งั้นต่อไปครับ การ์ดเกินก็ทิ้งไปครับ อ่า หมอบหมอบหมอบไปก่อน ยังไม่ใช้ครับ อ่า โอเคครับ อย่าให้มีการ์ดเหลือในสนามนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะบูชายันแล้วมันจะทำให้เราสู้ลำบากครับ ครับ แล้วก็มีอะไรครับผมตีๆไปเรื่อยๆครับ battle ไปเรื่อยๆครับ ตีเคลียร์ทางไปเลย อ่า การ์ดเกินครับ ก็ทิ้งอะไรดีล่ะ อ่า ไม่ได้ใช้เยอะเกินไปก็ไม่ดี อุมิครับ อืม กับวิธีแอคเก็บไว้ครับ เนี่ยครับผมเป็นที่คิดก็อย่างเงี้ยแหละ คือ ถ้าที่รู้สู้ไม่ได้ก็ตั้งโจมตีแหละครับ ออกแนวก็โรคจิตโรคจิตนิดๆ <laughs> ทิ้งอะไรดีล่ะ อ่าครับ จั่วครับ บัลเลตดาก็ยังไม่ออกมาเลยนะครับผม ออกมาใบเดียวเอง จากนั้นก็หายไปเลย การ์ดผมก็จะหมดกองแล้วด้วยสิแมงป่องไม่มาเลยแฮะ อ่ากาไปก่อนแล้วกันอ่าโอเคครับ อ่าครับ ก็ลงแมงป่องไปครับ อ่าแล้วครับก็ตีตีไปครับ โอเคครับ อย่าโดนนะ อย่าโดน <laughs> อ๋อรอดครับ โอเคครับ ก็ตีไปแหละครับผมตามปกติไป อ่าครับ ผ่านครับการ์ดเกินทิ้งครับ โอเคครับ ก็ เอฟเฟกต์ทำงานนะครับผม อ่าเรียก ultimate มาครับ อ่าแล้วครับ โอเคครับ ลงน้องปลาไปครับ อ่าแล้วครับก็ฟอสครับ อ่ามาใส่ให้ครับ อีกทีครับ อ่าครับกาวิธีแอคครับ เรียบร้อยครับ ครับ damage ก็จะหมื่นหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับอืมโอเค อ่ะผมอธิบายดีกว่าครับมาดูได้กันเลยครับ อ่าครับผมไดดารอสนะครับผมถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ย ให้ใส่บูอายแทนก็ได้ครับ เพียงแต่อาจจะบูชายันยุ่งยากนิดนึงครับผมเพราะว่าเผอิญผมมี ตัวแทนในการบูชายันมันก็เลยโอเคครับทำให้เล่นง่ายขึ้น อ่า เนื่องจากแบทตี้คิดเป็น deck เครื่องจักรล้วนนะครับก็สามารถใส่ได้ครับแล้วก็เลือกใช้เครื่องจักรแล้วก็สู้สบายได้เลยครับ อ่าอันนี้ครับพระเอกเราถ้าเกิดอ่าสามารถทำ damage เข้าผู้เล่นได้โดยตรงก็ damage จะเป็นสองเท่านะครับต้องตี direct นะครับถึงจะเป็นสองเท่าอ่าโอเคครับ อ่ะ ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมก็เป็นการ์ดที่ได้มาจากอ่าริชิโดครับ การ์ดใบนี้เราจะได้มาตอนที่เราเก็บเลเวลจะถึงเลเวลอ่ายี่สิบห้าครับ ยี่สิบสามกับยี่สิบห้านี่แหละผมจำไม่ค่อยได้ ก็คือการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์นะครับ ก็คือทำให้การ์ดกับดักของเราหนึ่งใบสามารถใช้ได้ใน turn นี้ เอฟเฟกต์ที่สองก็คือ หากมีการ์ดใบนี้กับการ์ดแมงป่องตัวนี้ครับ ในสนามเนี่ย สามารถ sac สองการ์ดสองการ์ดสองใบนี้ได้ครับ จากนั้นอัญเชิญการ์ด monster นะครับผมพิเศษจากบนมือหรือ Extra Deck ครับ อ่าเอามาใช้ได้เลยครับ อ่า แล้วก็ใบนี้ครับผมเป็นการ์ดทำลายสายเครื่องจักรนะครับ การ์ดเครื่องจักรที่หงายหน้าทั้งหมดก็ถูกทำลายลงสารครับ โอเคครับ นอกจากการ์ดที่ผมรีวิวอยู่นี้นะครับผมก็มีหลายใบครับผมที่สามารถป้องกันเอฟเฟกต์ได้นะครับ ที่ผมคิดมาก็มีใบนี้ครับ อย่างน้อยก็ทำให้สู้กับ Bullet Dragon ได้ง่ายขึ้นครับ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ อ่าครับ ขอเลือกแบบนี้ดีกว่าเร็วกว่าเยอะ โอเคครับ นี่ครับ การ์ดใบนี้ครับผมถ้าเกิด monster ที่พลังป้องกันต่ำกว่า ห้าร้อย ลงมาในสนามจะถูกทำลายทันทีครับ Bullet Dragon พลังป้องกันแค่ สองร้อย ครับ ดังนั้น ถ้าเกิดลงมาเราเปิดการ์ดใบนี้ก็สามารถทำลาย Bullet Dragon ได้ แต่เอฟเฟกต์ของ Bullet Dragon ยังทำงานอยู่นะครับ ดังนั้นเราไม่สามารถหลีกหลีกเลี่ยงหนีจากเอฟเฟกต์การทอยหัวก้อยได้ครับ มีอะไรอีกล่ะ การ์ดแบนดี้คิดส่วนใหญ่นะครับผมเป็นมอนทั้งหมดเป็นมอนสี่ดาวครับ ดังนั้นเราจะใช้การ์ดไอ้นี่ได้ครับผมแมลงสี่ดาวทำให้สามารถสู้ได้ง่ายขึ้นได้ครับ โอเคครับ อันนี้เป็น รีวิววิธีการชนะแบนดี้คิดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับผมหากใครชอบก็กดถูกใจครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามได้ครับผมเพื่อเป็นการไม่พลาดข่าวสารนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดครับ วันนี้รีวิวแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ